ท่ามกลางวิกฤตจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า สังคมไทยยังสามารถก้าวผ่านความยากลำบากนี้ไปได้ ด้วยการช่วยเหลือแบ่งปันกันหลากหลายรูปแบบ หนึ่งในนั้นคือตู้ปันสุข ในรูปแบบของตู้กับข้าวชุมชน ที่มุ่งช่วยเหลือคนในชุมชน ด้วยการให้คนที่พอมีกำลังช่วยเหลือ ได้ร่วมแบ่งปันสิ่งของต่างๆนำมาใส่เอาไว้ ให้กับคนที่ต้องการมาหยิบไปได้ฟรีหวังช่วยเหลือผู้คนที่เดือดร้อนให้ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน
เรายังไม่เคยมีใช่ไหมฮะคนที่ตกงานเยอะๆขนาดนี้แล้วก็ลำบากจนที่ไม่มี ไม่มีข้าวไม่มีเงินซื้อข้าวกินนะคะหนักจริงๆอ่ะก็ไม่มีกินจริงๆเลยถึงขนาดอยากฆ่าตัวตายทั้งครอบครัวเนี่ยมีเขาพูดเรื่องจริงเลย
ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในเมืองไทยมีผู้สนใจริเริ่มติดตั้งตู้ปันสุขขึ้นในชุมชนของตนเอง จนกระทั่งมีครบทุกจังหวัด ช่วยเหลือผู้เดือดร้อนได้จำนวนมาก
จากที่เขาไม่มีทางเลือกอะ แล้วเขาได้เจอตู้เนี่ยเขามีความสุขมากเขาไม่ได้มาเอาทุกวันอะเขาพอทานนะคะ เขามีความสุขมากแม่รู้ในสายตาเขานะเขามีความสุขมากเลย
เรามีความรู้สึกว่าวันนี้เรามีเราก็จะต้องเป็นผู้ให้ แล้วถามว่าสิ่งที่เราได้รับก็คือความสุขครับ ในเมื่อเรามีความสุข คนรอบข้างก็จะมีความสุขด้วย เมื่อคนรอบข้างมีความสุข สังคมก็จะมีความสุขด้วย
แต่การช่วยเหลือแบ่งปันไม่ได้หยุดอยู่แค่ตู้ปันสุขเท่านั้น เพราะมีการต่อยอดแนวคิดไปสู่การช่วยเหลือแบ่งปันรูปแบบอื่น เช่นเรือปันสุข เรือที่คณะสงฆ์วัดลาดเป้ง จังหวัดสมุทรสงคราม ได้นำข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ใส่เรือออกไปแจกจ่ายช่วยเหลือประชาชน โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่เดินทางลำบาก โดยเห็นว่าวัดเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน เมื่อถึงคราวที่ชาวบ้านเดือดร้อน วัดก็ควรเข้าไปช่วยเหลือชุมชนด้วยเช่นกัน กิจกรรมการช่วยเหลือแบ่งปันเหล่านี้ คือบทพิสูจน์ที่ยืนยันได้ว่า ในยามวิกฤต คนไทยพร้อมหยิบยื่นความช่วยเหลือแบ่งปันให้กันและกัน เป็นสังคมที่เต็มเปี่ยมด้วยน้ำใจ พร้อมก้าวผ่านความยากลำบากไปด้วยกัน